ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยก็ทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงนี่แหละค่ะตามภาพที่เห็นสามารถที่จะพังประตู ทำให้ประตูที่อาคารรัฐสภาเนี่ยเปิดได้แล้วแล้วก็กลุ่มคนเสื้อแดงก็ได้กรูกันเข้าไปภายในนะคะก็มีการปะทะกันเล็กน้อยกระทบกระทั่งกันเล็กน้อยกับเจ้าหน้าที่ที่เป็นชุดปราบจลาจลที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยอยู่บริเวณรั้วด้านในของที่อาคารรัฐสภาค่ะ
ค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ใช้กำลังหรือว่าใช้อาวุธอะไรต่อต้านการเข้ามาของกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะตอนนี้ก็นำรถซึ่งเป็นรถเครื่องเสียงแล้วก็มีแกนนำอยู่บนรถนะคะเดินวิ่งเข้ามาในบริเวณพื้นที่ของอาคารรัฐสภาแล้วค่ะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ต้องรอดูกันต่อไปว่าจุดที่ผู้ชุมนุมจะเข้าไปเนี่ยจะบุกเข้าไปภายในที่อาคารรัฐสภาเลยหรือเปล่าแล้วก็ผู้สื่อข่าวยังคงมีการแจ้งมานะคะว่ารถยนต์ส่วนตัวของท่านรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงสุเทพเทือกสุบรรณแล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือสอรส.ก็ยังคงอยู่ภายในอาคารรัฐสภาอยู่ค่ะอันนี้แกนนำที่เห็นอยู่บนรถนะคะที่สวมหมวกแล้วก็ใส่แว่นด้วยมีคนกางร่มให้ด้วยเนี่ยคือคุณ
ค่ะ ค่ะ
Arisaman พงษ์เรืองรองนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานแล้วว่าสส แล้วก็รัฐมนตรีก็เดินทางออกจากอาคารรัฐสภาไปแล้วนะคะก็คือใช้บันไดพาดกำแพงอาคารรัฐสภาด้านหลังซึ่งอยู่ติดกับพระราชวังวิมานเมฆออกไปแล้วนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่รัฐสภาบางส่วนเนี่ยก็ออกไปแล้วด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่หรือว่าสสที่เอารถไปร่วมประชุมสภาวันนี้เนี่ยพยายามที่จะเอารถออก
ค่ะ
แต่ก็ดูแล้วก็น่าจะเป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะเนื่องจากมีผู้ชุมนุมไปปิดล้อมทางเข้าออกทุกทางอยู่
ค่ะอันนี้เป็นภาพตรงมุมด้านหน้าบริเวณหน้าประตูรั้วของอาคารรัฐสภานะคะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้อีกสักครู่เนี่ยเราจะได้มีโอกาสตัดภาพจากกล้องอีกจุดหนึ่งว่าถ้าเกิด
ค่ะ
จับภาพกันจากบริเวณภายในอาคารรัฐสภาที่เมื่อสักครู่นี้ทางคุณนิรัชยาหมอนทองมีการรายงานบรรยากาศสดเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นภาพว่าเป็นยังไงบ้างว่ากลุ่มคนเสื้อแดงตอนนี้เนี่ยเดินเข้าไปถึงไหนแล้วจะอยู่เฉพาะเพียงแค่เข้ามาในรั้วแต่ว่าไม่ได้บุกเข้าไปในอาคารรัฐสภาหรือว่าทำการบุกเข้าไปภายในอาคารรัฐสภาด้วยแล้วคนเสื้อแดงเข้าไปทำอะไรนะคะเดี๋ยวต้องรอฟังคำชัดเจนหรือว่าการสั่งการจากแกนนำของกลุ่มคนเสื้อแดงณที่นั่นก็คือคุณ Arisaman พงษ์เรืองรองกันอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็จากภาพที่เราเห็นในมุมนี้นะคะเราก็จะไม่เห็นกำลังเจ้าหน้าที่ที่ไปรักษาความสงบเรียบร้อยสักเท่าไหร่นะคะอย่างเมื่อสักครู่ตอนที่พยายามจะพังประตูเข้ามาเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ยืนสังเกตการอยู่แต่ว่าก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปผลักดันกันมากเนื่องจากว่าเกรงว่าจะเกิดความรุนแรงนะคะแล้วก็พอรถของ
ค่ะ
เมื่อประตูของรัฐสภาเปิดออกได้เนี่ยรถของแกนนำก็แล่นเข้ามาแล้วเจ้าหน้าที่ก็ถอยร่นออกไป เดี๋ยวลองฟังนะคะว่าเขาพูดถึงเรื่องอะไร
เอาจับมาเป็นหลักฐานไว้ พี่น้องเข้ามา ถ้ามันทำอย่างนี้ ถ้ามันทำอย่างนี้เราจะไม่มีการอดทนอีกต่อไป พี่น้อง นี่คือระเบิดเพลิง ที่ทางเจ้าหน้าที่นั้น
ค่ะนี่นะคะตามภาพที่เห็นคือ
โยนออกใส่
ภายในบริเวณอาคารรัฐสภานะคะที่ทางเจ้าหน้าที่ตอนนี้เนี่ยก็จะต้องมีการตรึงกำลังกันเพื่อที่จะสกัดกั้นกลุ่มคนเสื้อแดงไม่ให้เข้าไปในอาคารรัฐสภาได้นะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างที่จะชุลมุนกันพอสมควรค่ะกับการที่ทางผู้สื่อข่าวมีการเกาะติดสถานการณ์กันอยู่นะคะคุณอรวรรณพยัคฆชาติผู้สื่อข่าวของเราอีกคนหนึ่งอยู่ที่อาคารรัฐสภาด้วยนะคะลองไปติดตามฟังการรายงานข่าวล่าสุดแล้วกันค่ะว่าจากที่อาคารรัฐสภาบรรยากาศที่คุณอรวรรณพยัคฆชาติเห็นเป็นยังไงบ้างไปที่อาคารรัฐสภาโดยคุณอรวรรณค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณอรวรรณคะ
ค่ะขณะนี้นะคะต้องบอกว่าบรรยากาศภายในอาคารรัฐสภานะคะ ก็เต็มไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมเสื้อแดงนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะนาย Arisaman พงษ์เรืองรองค่ะหนึ่งในแกนนำนะคะ ก็ได้ประกาศค่ะให้มีการขับรถบรรทุกประชาชนประตูเข้ามา แล้วก็มีการขยับประตูแล้วก็เปิดประตูนะคะ ให้เข้ามาแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่ค่ะที่มีก่อนหน้านี้มีการตั้งเป็นแนวกำแพง ป้องกันอยู่นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะต้านกลุ่มผู้ชุมนุมได้ค่ะ และขณะนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมค่ะได้เดินทางขึ้นมาถึงบริเวณชั้นลอยนะคะชั้นลอยค่ะที่มีการ ที่คณะรัฐมนตรีค่ะได้ใช้ เป็นทางเข้าประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะทำให้บริเวณนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะชุดปราบจราจรก็ได้มายืนเต็มพื้นที่แล้วนะคะโดยก่อนหน้านี้ค่ะก็ได้มีการไปผลักดันประตูนะคะกระจกค่ะเพื่อจะเดินทางเข้าไปบริเวณด้านในอาคารรัฐสภาเนื่องจากทราบว่านายสุเทพ เทือกสุบรรณรองนายกรัฐมนตรีค่ะและนายชวนหลีกภัยนะคะประธานสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ค่ะยังคงอยู่ด้านในนะคะแต่เจ้าหน้าที่ค่ะรวมถึงสสของพรรคเพื่อไทยค่ะก็ได้เดินทางออกมานะคะขอร้องค่ะว่าไม่ให้มีการกระทำดังกล่าวเนื่องจากจะทำให้ตกเป็นฝ่ายเที่ยงพล้ำรัฐบาลเองค่ะเนื่องจากว่าเป็นการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรงแล้วก็บุกรุกสถานที่ราชการค่ะ
คุณอรวรรณคะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ตกลงท้ายที่สุดแล้วสสหรือว่ารัฐมนตรีที่ยังคงอยู่ที่อาคารรัฐสภายังมีใครหลงเหลืออีกบ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่นะคะที่เห็นก็ยังคงเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์บางส่วนค่ะส่วนรัฐมนตรีค่ะก็แน่นอนนะคะว่ายังคงทราบว่านายสุเทพ เทือกสุบรรณค่ะยังคงอยู่บริเวณชั้น2ค่ะซึ่งเป็นห้องรับประทานอาหารนะคะของสภาผู้แทนราษฎรค่ะอย่างไรก็ตามค่ะขณะนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มายืนกั้นบริเวณประตูนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่บางส่วนค่ะได้มีการเก็บเอกสารนะคะเพื่อป้องกันนะคะความเหตุการณ์ซ้ำรอยที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะอย่างไรก็ตามค่ะล่าสุดค่ะทาง สสพรรคเพื่อไทยค่ะโดยนายการุณโหชกุลค่ะได้ออกมาทำการเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เองค่ะนายการุณเองก็ได้มีการติดต่อประสานไปทางนาย จตุพรพรหมพันธ์นะคะสสสัดส่วนค่ะขอให้มีการพูดคุยกับแกนนำเนื่องจากว่าการสั่งถอนกำลังนั้นไม่เป็นผลค่ะเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะเกรงว่าจะเป็นประกาศหลอกลวงจากเสื้อแดงเทียมนะคะทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมเองก็ได้ประสานมาจากนายการุณค่ะซึ่งนายการุณเองก็ระบุค่ะว่าทางแกนนำอย่างนายจตุพรได้สั่งให้ถอนกำลังจริงแต่สุดท้ายค่ะอย่างที่มีการบอกไปนะคะว่านาย Arisaman พงษ์เรืองรอยค่ะไม่ยอมค่ะเนื่องจากว่าได้คำสั่งได้รับรายงานค่ะว่าจะมีการปิดสถานีของกลุ่มคนเสื้อแดงค่ะ
ค่ะคือเหตุผลที่ให้คือ